ปรุงแต่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องกติเรามีกำลังมากพอเท่านั้น เราถึงจะเห็นกิเลสตัวนี้พอเห็นกิเลสปุ๊บอะไรครับ มันจะต้อง อ่า สติเราต้องมั่นแล้วก็ไม่ไปต่อนั่นแหละจบตรงนั้น ธรรมะเป็นเรื่องง่ายๆฟังเยอะๆฟังหลายๆรอบรอบเดียวท่านไม่เข้าใจหรอกนะ ท่านก็จะคิดวิเคราะห์อยู่นั่นแหละมันจึงต้องมีการ ใช้ ตัวต่อตัวเพื่อจะ ให้เห็นชัดเจนแล้วก็ ดับตัวอวิชชาเนี่ยหรือดับ ตัวเนี่ยดับที่ วิญญาณ ดับวิญญาณดับไอ้ตัวตรงนี้เนี่ยจิตมโนวิญญาณเนี่ยดับต้องดับตัวจิตวิญญาณเขาทำงานขันธ์ห้าเขาทำงานปกติอยู่แล้วแต่มันมีไอ้ตัวที่เกาะอยู่ นะหลายคนไม่เห็นนะ นั่นแหละฮะ